สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักราศีเมษหรือท่านที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีเมษประจำวันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นการดูดวงวงกว้างไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครดังนั้นเรื่องราวอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนทั้งหมด ขอให้รับฟังเป็นไปในทิศทางความบันเทิง แล้วก็ขอต้อนรับเพื่อนๆคนใหม่ๆที่แวะเวียนมาช่องนี้ถ้าชอบการอ่านดวงอ่านไพ่สไตล์นี้อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกิ๊งๆเวลามีคลิปใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาดกันนะคะ ถ้ายังไงขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ ขอขอบพระคุณล่วงหน้าค่ะ เริ่มต้นเรามาดูที่ราศีเมษคนมีแฟน ครึ่งหลังกุมภาพันธ์นี้จะเป็นเช่นไรมาดูกันนะคะ ที่ผ่านมาเข้าใจกันดีมีลูกเป็นโซ่ทองของใจปรับความเข้าใจกันได้เราในช่วงจังหวะนี้เราก็ลันลาสบายๆนะคะ ความรักยังคงผูกพันเอาใจใส่กัน ถ้าไม่เข้าใจอะไรปรับความเข้าใจกันได้ เราก็ดูเหมือนว่าแฟนเราก็เกรงใจเราด้วยนะ ราศีเมษบางคนอาจจะมีแฟนเด็กนะคะ ในช่วงจังหวะนี้ความรักมันห้อมล้อม ถ้าเอาอกเอาใจกัน ดูแลกัน take care ในเรื่องอาหารการกิน entertain กัน ไม่ต้องไปจ้างเด็กเอ็นที่ไหนนะ เรา เราเป็นเด็กเอ็นแทนนะหรือว่าจะเป็นตัวเขาก็ได้ แต่บางคนเนี่ยช่วงจังหวะเนี่ยครึ่ง ครึ่งหลังเนี่ยอาจจะมีประเด็นในเรื่องของความหึงหวงนะคะ ตัวเราอาจจะรู้สึกว่าหึงหวงหรือไม่พอใจในพฤติกรรมของแฟนก็ได้ หรือแฟนอาจจะหึงหวงเราก็ได้นะ ในทางกลับกัน เราจะมีบรรยากาศของความตึงๆ แล้วก็อีโก้มันจะมาเต็มนะคะ ดังนั้นปรับอารมณ์ให้ทัน ช่วงจังหวะเนี้ยครึ่งหลังอาจจะการสื่อสารบางอย่างอาจจะผิดพลาด หรือบางทีพูดพูดอะไรออกไปแล้วมันเข้าใจยากหรือเปล่า พูดแบบคนเจ้าชู้หรือเปล่านะคะ หรือมีการติดต่อสื่อสารอะไรที่ทำให้แฟนเราระแวงสงสัยไหมนะคะ ให้ระมัดระวังในเรื่องการติดต่อสื่อสารการพูดคุย คำพูดเราพูดไปอาจจะเข้าใจอีกแบบหนึ่งก็เป็นไปได้นะ จะใช้ในตัวของเครื่องมือติดต่อสื่อสารมากเป็นพิเศษ ระวังในตัวของอีโก้อารมณ์ บางคนมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่พ่อแม่แฟนแบบนี้นะคะ อันนี้ต้องระวังหรือมันอาจจะมีปัญหาอะไรที่เข้ามา มีประเด็นในเรื่องความหึงหวงแบบค่อนข้างชัดเจนนะ แต่ราศีเมษเองก็สามารถที่จะเอาใจแฟนได้ถูกอะรู้วิธีการจัดการนะคะว่าจะต้องทำยังไง ในโหมดในแฟนของเรานะทำยังไงให้ได้ใจหรือทำยังไงให้เขายอมสยบที่เราค่อยๆพูดนะคะ แม่หมอมองว่าในตัวของราศีเมษอาจจะทำอะไรเอาแต่ใจตัวเองหรือเปล่า เที่ยวเล่นอะไรแบบนี้หรือเปล่านะคะ แล้วทำให้แฟนเราตีประเด็นอะไรไปอย่างอื่น เตือนก็เตือนไม่ได้ อ่ะ ก็อาจจะเกิดประเด็นหึงหวงก็ได้ หรือบางทีเนี่ย อาจจะเป็นลักษณะทำประชดก็ได้ เหมือนลักษณะว่าแฟนแฟนดูเหมือนเจ้าชู้ เราก็เลยทำประชดไป นะซึ่งมันอาจจะเป็นประเด็นได้ในภายในภายหลังนะคะ เรามีลูกด้วยกันเนี่ย ช่วงจังหวะนี้ลูกก็เป็นโซ่ทองคล้องใจได้ดี ถ้าโฟกัสที่ลูกด้วยกัน ลูกก็ นำความสบายใจมาให้ ถ้าอยู่เป็นครอบครัวใหญ่ มันก็อาจจะมีประเด็นในเรื่องของ คุณพ่อคุณแม่ของแต่ละฝ่ายนะคะ อันนี้ก็ต้องระวัง ระวังในเรื่องของอารมณ์อ่ะ ไม่ต้องไปชวนปะทะนะ เพราะรู้สึกแบบคือเราพยายามที่จะ เราพยายามที่จะไฟในทุกๆด้าน ห้าดาบ แต่ Queen of Swords ก็ ก็เก็บอยู่นะ แต่เพียงแต่มันจะตึงๆนะคะ อืม ตึงๆในความสัมพันธ์ ระวังรักซ้อน รักซ้อนซึ่งอาจเกิดจากเรา หรือการที่เราอาจจะรู้สึกว่าแฟนเรา friendly เกินเหตุก็เป็นไปได้ มันก็เลยอาจจะทำให้เกิดสภาวะการหึงหวงกัน ตัวเราอาจจะไม่ได้รักซ้อนอะไรแบบนั้น อาจจะหมายถึง friendly เกินเหตุนั่นแหละนะคะ บริหารเสน่ห์ได้ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่เนี่ย อาจจะเป็นประเด็น อ่ะ มาดูซิ ราศีเมษคน มีแฟนจะเป็นเช่นไรนะคะ ช่วงจังหวะนี้ มีในเรื่องของโซเชียล การขอโทษ การค่อยๆคุยกัน ประนีประนอม ปรับความเข้าใจกันนะคะ บางทีไปกดไลค์ กด love คนอื่นอย่างเงี้ย ก็อาจจะเป็นเหตุให้เราทะเลาะกันได้ หรือบางคนติดโซเชียลจนเกินไป เล่น เล่นโซเชียล แล้วทีเนี้ยมันเหมือนบริหารเสน่ห์ โดยที่เราอาจจะแบบไม่ได้เจอกับคู่กรณีนะคะ หรือแฟนเราอาจจะแบบเป็นลักษณะอย่างนี้ก็ได้ ทีนี้มันก็เลยจะเกิดประเด็นหึงหวงกันนี่ไง โซเชียลอาจจะเป็นเหตุนะคะ The Magician เล่นโซเชียลแบบ ลืมแฟนอย่างเงี้ย <laughs> ลืมไปเลยว่ามีแฟนนะคะ หรือแบบเล่นโซเชียลแล้วทำให้ใครบางคนระแวงนะ มาดูในส่วนของข้อความถ้าเขามีอะไรอยากจะบอกกับคุณตอนนี้เขาจะบอกว่าอย่างไรนะคะ ฉันคิดถึงเธอมากมันทรมานเหลือเกิน คุณขโมยหัวใจของฉันไป ฉันติดคุณงอมแงมเลย ถ้าทางเขาติดคุณพอสมควรนะ เขารักคุณนะคะ บางทีก็เลยจะหึงหวงนี่แหละ ด้วยดูคุณลันลา ดูคุณแบบ เป็นคน สนุกสนานมีแต่คนเข้าหานะฮะ เขาก็กลัวว่าคุณจะไปมีใครเนาะ ขอคำแนะนำให้ราศีเมษคนมีแฟน ได้เป็นใบนี้ ยังไง ช่วงจังหวะนี้ ให้มีความสุข ทะยานสู่ความสุข มีความสุขเหมือนกับเด็กน้อยนะคะ แล้วบรรยากาศความรักมันจะดีขึ้นนะ เนี่ย ตอนแรกก็เป็นเหมือนเด็กน้อยเนี่ย พลังงานของ The Sun พลังงานสดใส พลังงานของความสุข อันเนี้ย The Fool ก็คล้ายๆเด็กเนาะ สนุกสนานนะคะ แต่ในตัวของ Queen of Swords อาจจะดูตึงๆ ในความสัมพันธ์นะ อืม มันอาจจะมีประเด็นหึงหวงอะไรแบบนี้เกิดขึ้นนะคะ โอเค ขอให้ราศีเมษ คนมีแฟน มีความสุขสมหวังในความรัก เดี๋ยวเรา move on ไปที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ move on มาที่ราศีเมษความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ครึ่งหลังกุมภาพันธ์นี้จะเป็นเช่นไรนะคะ มาดูกัน เรารู้สึกหนักใจนะคะ รู้สึกหนักไปหมดเลย บางคนก็ภาระหน้าที่การงาน รวมถึงในเรื่องของความสัมพันธ์ด้วย อาจจะรู้สึก เหนื่อยยาก มันจะไปไหวไหม นะ ที่ผ่านมาก็พยายามใจเย็นทำตัวเป็นผู้ใหญ่นะคะ ค่อยๆดู ใช้ธรรมะเข้าข่ม ช่วงจังหวะนี้คุณอาจจะอยากได้ความชัดเจนด้วย แล้วถ้ามีใครเข้ามาเนี่ยค่อนข้างจีบยากนะคะ อารมณ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ช่วงเนี้ย แล้วก็เราอาจจะไปติดอยู่ที่ใคร บางคนที่ทำตัวเหมือนเด็กนะคะ หรืออาจจะอายุน้อยกว่าก็ได้เนาะ แล้ว มันเอาแต่ใจตัวเองนะคะ หรือมีแนวโน้มในความสัมพันธ์ที่มันไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่กับเรา คือบางทีเขาอาจจะเป็นประเภทเสพติดดราม่า ชอบยั่ว ชอบสร้างเรื่องให้มันเกิดขึ้นนะ ทำ มันก็ทำให้เราฟุ้งซ่าน แล้วก็จิตใจไม่ปกติ จังหวะนี้อยากได้ความชัดเจน หรือในใจของเราบางคนพยายามที่จะตัดใจ บางคนนะเพิ่งเข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนไม่นานนะคะ รวมถึงคนที่เข้ามาเกี่ยวข้องอาจจะเป็นคนไกล ไม่ได้อยู่ด้วยกันตลอดอะ หรืออยู่คนละประเทศอยู่คนละจังหวัดอะไรแบบนี้นะคะ ได้เจอกัน ได้พบกัน การเอาใจ การชนะใจเนี่ยยาก เหมือนตั้งสเปค ตั้งความหวังอะไรไว้สูงนะคะ ตัวเขาเองก็ลักษณะไปไปมาๆคือเจอเราบ้างอะไรบ้าง ตัวเราอ่ะมีความเป็น ผู้ใหญ่มากกว่า แล้วก็บางคนเป็นหัวหน้างาน เป็นคนที่มีตำแหน่งนะคะ ดูดีนะคะ ดูมีความมั่นใจดูดีเลยแหละ อืม ในช่วงจังหวะนี้อารมณ์เราจะไม่ค่อยปกติละนะคะ เริ่มรู้สึกแบบเออทนไม่ไหวละ หรือมันอาจจะมีปัญหาอะไรบางอย่างที่มันเกิดขึ้นระหว่างคุณทั้งคู่ บางคนก็เริ่มมีปัญหาในเรื่องของการงานการเงิน มันผ่านไปในหลายๆเรื่องอะ แล้วก็ในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ย ทะเลาะถกเถียงกันอีโก้จัด นะคะ ต่างคนต่างไม่ยอมกันเนี่ย ใจเราก็หงุดหงิด บางคนก็รอแชท รอการพูดคุย รอการปรับความเข้าใจ รู้สึกหงุดหงิดไปหมดเลย ตัวเราเองพยายามนิ่ง ทำตัวเป็นผู้ใหญ่นะคะ นิ่งใจเย็นๆ แต่ทีนี้เราอยากได้ความชัดเจนละ แล้วก็ในบางเรื่องเนี่ย คือเราอยากรู้ความจริงนะคะ แม่หมอมองว่าเราอยากรู้ความจริงแล้วเราอยากให้ทุกอย่างมันชัดเจน เปิดเผย แต่ทีเนี้ยพลังงานที่มันอยู่ในหัวเราเนี่ยมันว้าวุ่นไปหมดเลยนะคะ ในตัวของสิบถ้วยคือเรา เราเองรักหลงเขามากนะคะ บางทีหาทางออกไม่ได้ด้วย แต่จริงๆแล้วตัวเรามีตัวเลือกทางเลือกนะคะ แล้วตัวเราเองก็คาดหวังในเรื่องของความสัมพันธ์ ซึ่งบางทีในสิ่งที่เราคาดหวังในความสัมพันธ์น่ะ มันอาจจะยังไม่ได้คุยกันก็ได้ เราและเขานะคะ มันมีแนวโน้มว่าคุณอาจจะแบบ คิดไปเองคนเดียวโดยที่ยังไม่ได้คุยอะไรกับเขา เพราะว่าตัวเขาเนี่ยเหมือนยังไม่พร้อมที่จะเติบโตเลย คือเรา เราอาจจะไปคบกับใครที่เขายังไม่โตก็ได้นะ อืม ในความคิดอะใช่อยู่บางทีอายุเขาอาจจะเยอะกว่าเราหรือพอๆกับเรานะคะ หรือบางคนก็คือเด็กเลยนะคะ แต่ ในเรื่องของการแต่งงานมีครอบครัว การวางแผนอนาคตเนี่ยอาจจะดูเบาไปหมดเลยอะ แล้วก็บางคนเองอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ ตัวเขาเองก็ยัง ยังอยากไปเรื่อยๆหรือเปล่านะคะ แต่ที่ผ่านมาก็ปรึกษาพูดคุยกันดีนะคะ อืม แต่ยังตัดสินใจอะไรไม่ได้ แล้วก็บทจะมาก็มาหาแบบรวดเร็วนะคะ บทจะไปก็ บทจะหายก็หายอะไรแบบนี้นะคะ อ่ะ เป็นกำลังใจให้ มัน มันเป็นครึ่งหลังของวันวาเลนไทน์ไง เราก็ไม่รู้ว่าช่วง ช่วงวาเลนไทน์นี้ยังไงนะคะ after วาเลนไทน์เนี่ย สิ่งที่จะเกิดขึ้นเนาะ อ่ะ ทีนี้มาดูในส่วนของการ์ด Oracle นะคะ ความรักราศีเมษ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ครึ่งหลังกุมภาพันธ์นี้จะเป็นเช่นไร มาดูกันค่ะ การเติบโตจากภายในนะคะ แล้วก็ความปลอดภัยเกี่ยวกับเรื่องของครอบครัว ครอบครัวอาจจะเข้ามามีผลเนาะ ช่วงจังหวะนี้อาจจะ ขาดการติดต่อกันนะคะ no contact มันก็อาจจะทำให้เราคิดไปต่างๆนานา บางคนผู้ใหญ่เข้ามาสแกนแล้ว ก็เลยอาจจะทำให้เรากับเขามีปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์ พ่อแม่เราอาจจะรู้นะคะ หรือคนที่เป็นผู้ใหญ่ที่เรานับถือ อาจจะรู้อาจจะมีผลในตรงนี้นะคะ หรือสำหรับบางคนอาจจะเคยมีครอบครัวมาก่อนก็ได้ หรือบางคนดีลกับคนที่เขามีครอบครัวมาแล้วก็เป็นไปได้ ใครบางคนหายไปเงียบไป บางทีที่บ้านเขาอาจจะรู้หรือเปล่านะคะ เขาก็เลยแบบ หยุดการติดต่อกับเรา มันก็เลยทำให้เราแบบเหมือนคิดไปต่างๆนานาด้วยนะคะ เราเหมือนไม่ได้คำตอบจากเขาคือขาดการสื่อสารกัน นะ สำหรับบางคนนะคะ หรือบางทีคำสื่อสารนั้นมันไม่ชัดเจน มันไม่ได้บอกอะไรที่ชัดเจน แต่เราอะอยากได้ความชัดเจน แล้วทีเนี้ยเราอะอยากได้คอมมิตด้วยในช่วงจังหวะนี้ มาดูข้อความถ้าเขามีอะไรอยากจะบอกกับคุณ เขาจะบอกว่าอย่างไร แล้วคนใหม่ๆจะเข้ามาจีบคุณก็เข้ามาจีบยากด้วยนะเนี่ย เราเองก็สเปคสูงซะด้วยสินะ อ่ะ มาดูกันชอบคนยากนะ ฉันชอบเวลาที่คุณยิ้มเพราะมันดูน่ารักมาก ถ้าเราได้รักกันอีกครั้งฉันสาบานเลยว่าจะรักคุณให้มันดีกว่าเดิม ฉันนอนไม่หลับเพราะคิดถึงเธอมากมันทรมาน ไม่สิ <laughs> ฉันนอนไม่หลับเพราะคิดถึงเธอมากเกินไป ขอคำแนะนำให้กับราศีเมษความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะหนึ่งใบ ช่วงจังหวะนี้ ถ้าเรารู้สึกว้าวุ่นเกี่ยวกับเรื่องของความรักนะคะให้มาโฟกัสในชีวิตประจำวันของเรา อะไรที่มันง่ายๆนี่แหละที่มันจะทำให้เราเพลิดเพลินหรือแบบไม่ต้องมีเวลาไปฟุ้งซ่านเกี่ยวกับเขาคิดมากอะไรแบบนี้นะคะให้อยู่กับปัจจุบันให้อยู่กับสิ่งที่มีการทำความสะอาดบ้านปัดกวาดจัดอะไรหลายๆอย่างนะคะ อ่ามันก็มันทำให้เรารีแลกซ์ได้เหมือนกันรวมถึง สมองเราอาจจะปลอดโปร่งหรือเราอาจจะได้ตกตะกอนในตัวเองในจังหวะที่ เราจัดบ้านเก็บข้าวของจัดโต๊ะทำงานนะมันก็เป็นเหมือน การที่ อยู่กับตัวเองเหมือนกันการการ grounding อันเนี้ยได้เหมือนกันนะเพราะว่าเราจะอยู่กับตัวเองอยู่กับความสงบแล้วก็จัดนู่นจัดนี่ ให้มันเรียบร้อยนะขอให้ราศีเมษคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนมีความสุขสมหวังในความรักเดี๋ยวเรา move on ไปที่คนโสดค่ะ move on มาที่ราศีเมษคนโสดครึ่งหลังกุมภาพันธ์นี้จะเป็นเช่นไรมาดูกันนะคะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ยังไงนะคะ ราศีเมษลัคนาเมษคนโสดในช่วงจังหวะของครึ่งหลังนี้นะคะตัวเรามีเสน่ห์นะคะมีคนเข้ามาชอบมีคนเข้ามาจีบแล้วก็ดูเหมือนว่ายังมีหมุนเปลี่ยนเข้ามาเพิ่มเติมอีกด้วยนะคะความรักเหมือนจะโดดเด่นเลยอะแต่ตอนนี้มันจะติดที่ว่าเราจะสองจิตสองใจในคนที่เข้ามาคือเราจะเจอคนเยอะนะคะบางคนอาจจะเป็นต่างชาติต่างภาษาได้ด้วยหรือว่าคนในโลกออนไลน์หรือในชีวิตจริงของเราเนี่ยที่มีเข้ามาทีเนี้ยคนที่บางคนที่เราโฟกัส อาจจะดูเหมือนหายๆนะแต่จะมีคนใหม่เข้ามาเพิ่มเติมแต่ใจเรายังติดอยู่ที่คนนั้นนะคะคนที่เราปักหมุดสะดุดรักไว้ อาจจะเป็นแฟนเก่าเราหรือคนที่เราแอบชอบแอบรักแอบชอบอะไรเงี้ยได้หมดเลยหรือคนคุยของเราด้วย ทีเนี้ยให้ระมัดระวังในบางคนน่ะเขาอาจจะมีครอบครัวอยู่แล้วนะคะหรือว่ามีแฟนแล้ว มีคนที่เขาปักใจเขาอยากจะลงหลักปักฐานด้วยอยู่แล้วนะคะเราไปติดอยู่ที่คนนั้น เราถอนตัวไม่ได้เนี่ยอันนี้ต้องระวังหรือว่าอาจจะเป็นคนเก่าของเราแล้วเขาไปมีใครแล้วมีแฟนแล้วแต่เรายังถอนตัวถอนใจไม่ได้นะมันเหมือนว่าคุณยังคงเฝ้ารอการติดต่อจากเขาอยู่ อืมแต่ตัวเราเองก็พยายามที่จะนิ่งๆพยายามที่จะกัดฟันพยายามที่จะเขาเรียกว่าหักดิบนะคะไม่อยากจะสนใจเขานะคะพยายามปล่อยวางกับความสัมพันธ์ที่เรารู้แหละว่าบางทีมันเป็นไปไม่ได้หรือมันเป็นไปได้ยากนะคะการที่จะดึงใจของใครบางคนดูเหมือนมันยากเนาะแล้วทีเนี้ยตัวเขาก็อาจจะเป็นคนที่ใจร้อนนะคะหรือพูดจาอะไรไม่คิด อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ <laughs> แต่ทำไงได้ใจเรามันไปอยู่ที่เขาแล้วนะ อ่ะยังไง ในเรื่องของความสัมพันธ์น่ะคนคนนั้นเขาเขาใจร้อนแต่เราอะ จริงๆราศีเมษต้องใจร้อนเนาะแต่เราอะกลายเป็นคนที่ใจเย็นนะเราใจเย็นเราอบอุ่นเรา friendly เราเรามีคนเข้ามาเยอะด้วยนะคะซึ่งบางทีการที่เรามีปัญหากับใครคนเก่าหรืออะไรเนี่ยก็อาจจะเป็นด้วยความ friendly ของเราก็ได้ความมีเสน่ห์ของเราก็ได้นะหรือเขาเป็นคนที่แบบพูดเร็วทำเร็วแล้วก็ผ่านไปอย่างรวดเร็วคุณอาจจะเจอในเรื่องของความสัมพันธ์ที่มาไวเค็มไวก็เป็นไปได้แต่ตอนนี้หัวใจของเราอะมันดันไปผูกอยู่ที่เขานะคะแต่ณจังหวะนี้ก็ต้องบอกว่ามีการเข้ามาใหม่เรื่อยๆด้วยนะคะแล้วซึ่งอาจจะมีคนที่ใช่มากกว่าก็ได้คนที่พรหมลิขิตส่งเข้ามานะคะคนที่เป็นคู่บุญบารมีส่งเข้ามาทีนี้อยู่ที่เรานะว่าใจเรามันยังไงเรายังคงโลเล อยู่หรือเปล่ายังคิดถึงความสัมพันธ์เก่าๆอยู่หรือเปล่านะคะ สิบถ้วยเกิดขึ้นแน่นอนว่าความรักโดดเด่น ทีเนี้ยในความสัมพันธ์บางอย่างเนี่ยถ้ามัน healthy จริงนะคะในช่วงจังหวะนี้มันจะ healthy แล้วมันก็จะกลับมาแต่ถ้าความสัมพันธ์มันไม่กลับมามันหมายความว่า คุณกำลังได้เจอใครบางคนที่ ศีลเสมอกันที่เป็นความรักที่ดีๆที่เข้ามาในช่วงจังหวะนี้ถามใจตัวเองให้ดีแล้วกันเนาะว่า จะเลือกใครนะคะ ทีนี้มาดูในส่วนของการ Oracle นะคะราศีเมษคนโสดครึ่งหลังกุมภาพันธ์นี้ จะเป็นเช่นไรมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง มีในเรื่องของ passion ความหลงไหลที่มากมายเหลือเกินนะคะ ใครบางคนหลบซ่อนใครบางคนหายไปหรือว่าไม่ได้แสดงออกแบบชัดเจนด้วย อืมแม่หมอก็มองว่าบางคนนะหายไปแต่ใจของเราล่ะก็หายไปกับเขาด้วย <laughs> ใจมันหายสงสัยจะอยู่ที่เธอ นะคะ อืมช่วงจังหวะนี้เป็นช่วงที่คุณจะต้องกลับมามั่นใจในตัวเองนะคะ แล้วก็เราอาจเขาเรียกว่าอะไรอยู่กับอยู่กับตัวเอง อยู่กับตัวเองแบบอิสระ หรือแบบเราอาจจะมีความคิดที่เป็นอิสระคือเราสามารถที่จะเลือก ว่าจะคบจะคุยหรือต้องการในเรื่องของความสัมพันธ์แบบไหนได้นะคะ จังหวะนี้ให้อิสระกับตัวเองเนาะ ให้อิสระกับตัวเองในการเลือกเพราะว่ามองว่ามีคนเข้ามามากมายเหลือเกินเนี่ย Wheel of Fortune นะคะมันกำลังหมุนไปเรื่องราวเดิมๆน่ะหมุนผ่านไปมันเหมือนกับฤดูนี่แหละที่กำลังหมุนเปลี่ยนนะคะแล้วก็ช่วงจังหวะนี้ฤดูร้อนเข้ามาเร็วมากเลยนะคะแล้วฤดูรักของเราล่ะนะคะมี The World เข้ามาเกี่ยวข้องคนมากมายหลากหลายเข้ามาในชีวิตคุณนะช่วงจังหวะนี้เลือกดีๆนะคะมีโอกาสที่จะพบเจอความรักที่ใช่นะคะความรักที่สามารถพัฒนาและเติบโตกันได้ แต่สองเหรียญเห็นไหมนะคะ เลือกไม่ถูกเหมือนกันนะ เออ สองจิตสองใจยังคิดถึงคนเก่าหรือพลังงานความรักที่เราเคยทุ่มเทหรือเราเคยมอบให้กับใครนะคะ ขอการ์ดข้อความให้กับเมษคนโสด ในช่วงครึ่งหลังกุมภาพันธ์นี้ รักที่ดีคือการรักตัวเอง คุณคือคนเดียวที่ฉันมอง สนใจแค่คุณคนเดียว ฉันแค่ต้องการพื้นที่ส่วนตัว บางคนหายไปนะคะ ช่วงจังหวะ นี้หรือแบบก่อนหน้านี้นะ ใครบางคนหายไปนะ เข้ามาเร็วแล้วก็หายไปเร็วก็มี อ่ะ เนี่ยมันทำให้เราสองจิตสองใจจะรอหรือจะแบบเปิดใจให้คนใหม่ดีนะคะ อ่ะ มาดูในคำแนะนำของการ์ด Oracle หนึ่งใบให้กับเมษคนโสด Open to Heart นะคะ เปิดใจของคุณนะ เปิดหัวใจของคุณ รับพลังงานแห่งความรัก ซึ่งพลังงานแห่งความรักของคุณ ไม่ใช่แค่คนเดียวด้วยนะคะ มันมีอะไรหลากหลายที่เข้ามา เปิดใจตัวเองด้วยนะคะ รับพลังงานใหม่ๆที่เข้ามาด้วย ให้โอกาสตัวเอง ขอให้ราศีเมษมีความสุขสมหวังในความรัก แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ